ในความรู้สึกของเราหรือว่าสวีเดนเนี่ยมันจะประมาณที่เราเห็นในหนังฝรั่งเจริญรุ่งเรืองอะไรอย่างนี้ใส่ส้นสูงใส่เสื้อโค้ทเดิน
อืม
สวยๆใช่ไหมคะมาสวีเดนป่าป่าทั้งนั้นเลยแล้วตอนที่เล่าให้เพื่อนเพื่อนฟังใน เอส เอฟ อี เนี่ยเขาก็จะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นคนเดียวที่พูดถึงเป้าหมายความชัดเจนของตัวเองตั้งแต่แรกที่เรียนใน
อืม
เอส เอฟ อี อยู่แล้วเขาบอกมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าคนสวีเดนที่เขาทำงานอยู่เนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะไปถึงจุดจุดนั้นได้ที่จ่ายยาในสวีเดนคือถ้าจะให้แนะนำคือว่าไม่ต้องฟังอ่ะไม่ต้องให้ใครมาลบความฝันของเราถ้าเราชัดเจนกับมันอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
แล้วมันจะค่อยๆก้าวไปจริงๆมันอาจจะยากเพราะว่ากว่าพี่จะมาอยู่ตรงนี้มันใช้เวลาตั้งห้าปี
อืม
กลับบ้านมาตอนนั้นคือแม่ยังอยู่ที่บ้านกับลูกใช่ไหมคะได้โทรศัพท์จากครูที่มหาลัยว่าผ่านแล้วนะวิชานี้วิชาสุดท้ายที่รอครับเสร็จก็เอาความสุขไปให้ยายเลี้ยงปกติพอตื่นมาพี่กับสามีตื่นมาลงมาก็ความสุขก็อยู่กับพี่แล้วก็แม่ก็ขึ้นไปข้างบนไปสวดมนต์ไปนั่งสมาธิอะไรของแก
ค่ะ อืม อืม จ้ะ
เสร็จแล้วพอเอายายเมื่อไหร่จะลงมาก็เลยไปตะโกนเรียกยายในห้องน้ำไม่เห็นไม่ได้ยินเสียงห้องน้ำก็ล็อกพอทุบประตูเข้าไปเสียชีวิตแล้วแต่ตอนนั้นเราก็รู้สึกโทษตัวเองว่า
อืม
ถ้าเปิดเข้าไปเร็วกว่านี้แม่จะยังอยู่ไหมหรือว่า ถ้าปั๊มหัวใจเร็วกว่านี้เขาอาจจะอยู่ได้
อืม อืม